ถ้ายังทำแบบนี้ต่อไป คุณอาจเสียใจไปทั้งชีวิต ผลัดวันทำประกันสุขภาพออกไป พอถึงวันป่วยหนัก จะทำอย่างไรกับบิลค่ารักษาหลักแสน หลักล้าน ผลัดวันทำประกันชีวิตออกไป ถึงวันด่วนจากคนที่รักไปจะเสียดายมากแค่ไหน ที่ไม่ได้ทิ้งมรดกหลักล้านไว้ แต่กลับทิ้งภาระและความทุกข์ใจให้กับลูกและคนข้างหลัง ทุกคนจำไว้นะ โรคภัยหรือการจากไป ไม่เคยรอเวลา มันจะมาเมื่อไหร่ก็มา ไม่มีใครห้ามได้ เราทำได้เพียง วางแผน เตรียมพร้อม และรับมือให้ดีที่สุด เพื่อให้เราและคนที่เรารักก้าวผ่านช่วงเวลาเลวร้ายไปได้อย่างราบรื่น โรคภัยและการจากไปไม่มีใครหนีพ้น ทุกคนเกิดมาต้องเจอ ต่างกันที่มากน้อย เร็วช้า แต่สุดท้ายยังไงต้องเจอ ดังนั้นถ้าเรามีประกันติดตัวไว้ มั่นใจได้เลยว่าวันหนึ่งได้ใช้แน่นอน และจะเป็นประโยชน์กับครอบครัวเรา ตรงกันข้ามหากไม่มีเลย มันคือการเสียโอกาสที่จะปกป้องการเงินและคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคนที่เรารัก หากเห็นด้วยกับพี่ต้อง และอยากให้พี่ต้องช่วยวางแผน ทักเข้ามาค่ะ